นี่อาการกระจกหน้าหลุดนะครับผมเนี่ยหลุดทั้งบานเลยนะครับคันนี้เข้ามาด้วยอาการน้ำเข้ารถนะครับผมตอนแรกเราก็เช็คแล้วมันหลุดนิดนึงฝั่งโน้นนะครับแต่พอถอดคิ้วออกนะครับผมโอ้โหกระจกหลุดทั้งบานเลยนะครับไม่รู้เจ้าของขี่มาได้ไงนะครับ นี่ไอ้พวกหลุดๆแบบนี้นะครับก็มีอย่างเดียวนะครับกาวเสื่อมสภาพนะครับหรือก็งานติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐาน นะครับผมไม่ทา primer ไม่ทา กาวยึดเกาะนะครับผมอ่าก็จะเกิดอาการปัญหาแบบนี้ได้นะครับแบบนี้นะครับน้ำเข้าไม่พอนะครับลมเข้าด้วยนะครับผมใครที่เสียงลมเข้าแรงๆนะครับเสียงลมเข้าเยอะๆนะครับทางกระจกหน้านะครับลองเช็คดูนะครับกระจกอาจจะหลุดแบบนี้ก็ได้ นะครับผมแล้วก็คนที่มีปัญหาแบบนี้นะครับกระจกหลุดนะครับผมไม่รู้จะทำที่ไหนนะครับผมไม่รู้จะให้ใครทำให้นะครับก็ฝากร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์นะครับไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ